โอเค คลิปนี้นะมาสอนตรวจรูปสายขาว เราก็ใช้วิธีเดิมเลย ก็คือการลงรูปไปที่หน้าเฟซหรือหน้าเพจก็ได้นะ เบนก็ยังไม่เคยลองเป็นรูปสายขาวเนี่ยถ้าโป๊ะแตกก็โป๊ะตรงนี้เลย <laughs> โอเครูปนี้นะจะเป็นรูปที่เบน ทำนะ ทำให้ลูกค้านี่แหละเขาเอามาจ้าง อันนี้คือสาย บางคนอ่ะ จะคิดว่าอาหารเสริมเนี่ยไม่ใช่สายขาวนะ จริงๆอ่ะจริงๆอาหารเสริมนี่คือสายขาวนะ คืออะไรสินค้าอะไรที่มันแก้นู่นแก้นี่อ่ะ ลูกค้าจำไว้เลยนะว่ามัน Facebook เนี่ยมันตีเป็นสายเทาหมดเลย นะแก้นู่นแก้นี่สรรพคุณแก้หลายๆอย่างเนี่ยคือมันตีเป็นสายขาวหมดเลยเอ้ยมันตีเป็นสายเทาหมดเลย อ่ะแล้วเดี๋ยวทีนี้มาตรวจรูปกัน เราก็เอารูปเนี่ย ไปโพสต์หน้าเพจเลย อันนี้คือรูปที่เบนซ์ทำไว้นะมันก็มีโชว์สัดส่วนนิดนึงเพราะมันเป็นเหมือนคล้ายๆอาหารเสริมลดน้ำหนักนะฮะ โพสต์ลงไป รอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคเรามาลุ้นกันถ้ารอดก็คือรอด นะ คลิกปุ๊บ นี่เห็นไหมดูนี่ <laughs> ผู้คนกำลังยืนแล้วข้อความพูดว่าคืนหุ่นสวยมึงยุบอันนี้คือโดนแน่ๆเพราะว่าคำอ่ะมันอ่าน เขาเรียกอะไรมันอ่านแล้วมันเหมือนกับมันอ่านรู้เรื่องอ่ะก็คือสายอาหารเสริมหรืออะไรพวกนี้คือมันยากหน่อยนะลูกค้าเวลาทำรูปอ่ะนะฮะ อ่ะเดี๋ยวขอลองอีกรูปนึงอ่ะอีกสักรูปนึง รูปพวกนี้เบนทำเองหมดเลยนะเบนไม่แน่ใจว่ามันโดนทุกรูปไหมอะไรเงี้ยแต่มันทำไว้นานแล้วไงเบนก็เลยเอาหยิบขึ้นมาเทสดูหรือ รูปพวกนี้ลูกค้าที่เบนทำให้เขาอาจจะเอาไปยิงแอดแล้วหรือไงไม่แน่ใจนะอาจจะโดนแบนมาก่อนหน้านี้แล้ว กดเข้าไป นะฮะแล้วก็ เปลี่ยนข้อความกำกับภาพ เนี่ยคำว่าเผาผลาญไขมันเนี่ยโดนอยู่แล้ว <laughs> เนี่ยว่ามันขึ้นอย่างเงี้ยมันโดนแน่ๆแล้วนะนะคะ นะฮะ อย่างงี้ก็โดน 100% ลองอีกรูปหนึ่งรูปที่ไม่มีคน มันสามารถอ่านข้อความในภาพอะได้หมดเลยนะ มันเก่งนะ AI พวกเนี้ย แบบนึงนะ รูปน่าสนใจอ่ะมันก็น่าสนใจจริงๆนะแต่ มันผิดกฎโฆษณามันก็ต้องทำใหม่อ่ะจริงๆลูกค้ามัน เลี่ยงไม่ได้จริงๆ อันเนี้ย อันนี้คือไม่โดน เพราะว่าไม่มีรูปคนไม่มีแบบ อะไรไม่มีส่วนเว้าอะไรเงี้ยคือเนี่ยไม่โดนอันนี้ใช้ยิงแอดได้ นะ เน้นข้อความหรือสินค้ามาถือถ่ายรูปอย่างเงี้ยทำได้เนี่ยเบ้นถ่ายรูปหลังห้องอย่างเนี้ย <laughs> รูปเนี้ยเบ้นถ่ายรูปเอาอยู่หลังห้องอย่างเนี้ย ไม่ได้ไปไหนไกลเลย แล้วเดี๋ยว ขออีกรูปหนึ่งรูป close up อะยิ่งรูป close up อะเหมือนจะยิ่งโดนนะลูกค้า เดี๋ยวขอลองมา เนี่ยรูปเนี่ยมันลวงแล้วลวงอีกมันก็เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับ ผมอะ มันก็ต้องมีวิธีที่หลีกเลี่ยง ในการทำรูปอะเนาะ แต่เราเอาไปโพสต์หน้าเฟซได้นะแต่ถ้ายิง ad อะโดนแน่ๆ เดี๋ยวขอลองแป๊บหนึ่งอ่ะ เนี่ย ก็หน้าแปลกอยู่ว่ารูปเมื่อกี้ทำไมไม่โดนรูปนี้โดน <laughs> รูปนี้ก็ตัวหนังสือเยอะนะแต่ก็มีรูปด้วยรูปคนเนี้ยมุม close up มุมใกล้ๆมุมจ่อเนี้ยโดนแน่ๆนะ อีกรูปนึงเอามา แนวทางของการทำรูปมันมีเยอะนะลูกค้าแต่ เราต้องใช้เป็นอ่ะ อันนี้ก็ ขอลองกันตอบไม่ได้จริงๆว่ามันจะโดนไหม <laughs> มีลูกค้าส่งรูปมาให้เบนซ์อ่ะดูว่ารูปนี้โดนไหมคะรูปนี้ผมจะโดนไหมครับ เบนซ์ก็เลยทำคลิปซะเลยเอาไปดูเอง <laughs> อ่ะ อันนี้รูปภาพของ3คนและข้อความอันนี้ไม่โดน เห็นไหมความแตกต่างอะเนาะอาจจะเป็นทริคเล็กๆสำหรับลูกค้าก็ได้เนี่ยเอารูป เอาสินค้าไปถ่ายคาเฟ่แล้วก็เอาไปทำเอาไปใส่โน่นนี่นั่น ไม่โดนนะ มันก็มีทั้งรูปที่โดนบ้างไม่โดนบ้างเดี๋ยวดูเนี่ย อันนี้ก็ตัวหนังสือเยอะนี่ก็น่าจะโดนแล้วมั้ง ลองดู โอเคผมลงเลยลองหน่อย แป๊บนึงนะ อันนี้ก็โดนเห็นไหม โดนอยู่แล้วรูปภาพของสองคนมีสองคนแล้ววะเอาอะไรอย่าง <laughs> สองคน เดี๋ยวอันนี้โดนแน่ๆนะข้อความพูดว่าถ้ามันอ่านได้อย่างเงี้ยคือโดนแน่ๆ 100% แล้วมันยิ่ง แล้วคือ มันยิ่งเป็นแพลตฟอร์มของต่างประเทศอ่ะคุณคิดว่าเขาจะอ่านพวกนี้ไม่ออกเหรอเนี่ย เห็นนะนู่นนี่นะมาตินู่นนี่นั่น AI อ่ะ มันถูกสร้างมาให้เหมือนคน แต่มันไม่เหมือนคน ตรงที่มันแยกไม่ได้ว่า อันไหน เป็นสินค้าสายขาวอันไหนเป็นสายเทา หรือถ้าลูกค้าว่างๆจริงๆอ่ะสายพวกอาหารเสริมสายขาวที่คุณคิดว่าสายขาวกันอ่ะคุณลองเอารูปมาตรวจก่อน นะแล้วคุณจะกระจ่างเลยตรงเนี้ย หรือบางคนอ่ะอาจจะใช้ แค่ลูกค้าบางคนของเบนอะขายพวกอาหารสดอ่ะเชื่อไหมมันมองว่า เราอ่ะเป็นการ มันมองว่าเป็นการฆ่าสัตว์อ่ะ นะมันก็เลยโดนเป็น หางเลขไปด้วยว่าอ่ะ มันโดนปิดแน่ๆอ่ะเพจอ่ะเป็นนี่ ก็คือ อยากช่วยนะแต่ คือคุณต้องเข้าใจกระบวนการของ AI เขาด้วยว่า มันไม่ใช่คน <laughs> แล้วมันถูกสร้างให้มาเหมือนคนแต่มันไม่ใช่คน ถ้าเราตรวจกันเองอย่างเงี้ยถ้าเอาคนมาตรวจอะยังไงเราก็อ่ะเราละเว้นได้อยู่แล้วถูกปะ แต่นี่ AI ไง นะอยากให้ทุกคนอะปรับ mindset กันตรงเรื่องนี้ด้วย แล้วก็เดี๋ยว คลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนี่ยเบนจะ อาจจะมีความรู้เล็กน้อยๆที่เขาเรียกอะไรทริคเล็กๆน้อยๆอ่ะ มาบอกกล่าวมาบอกเล่าให้ฟังกันเนาะ ก็ฝาก Subscribe แล้วก็กดไลค์ไว้ในคลิปอันเนี้ยนะแชร์ให้เพื่อนก็ได้กดไลค์กดแชร์แล้วแต่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเบนจะทิ้งลิงก์ไลน์สำหรับคุยส่วนตัวกับเบนไว้ให้ ถ้าใครอยากแบบ ถ้าใครอยากอะไรอะอยากคุยส่วนตัวเงี้ย ทักไลน์มาก่อนได้นะฮะ ถ้าเบนอยู่หน้าคอมอะเบนตอบตลอด แต่ถ้าออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยอาจจะกลับมาตอบช้าบ้าง อ่ะยินดีให้ลิงก์เฟซส่วนตัวทักมาได้นะฮะไม่ห่วงวิชากันเนาะอะไรที่เบนช่วยได้เบนช่วยแล้วลูกค้าเบน support ตลอด โอเคเนาะโอเคขอบคุณครับ